บทความที่ 2 มีนาคม 2554 เรื่องใกล้ปีเสือ เสือใกล้จะสูญพันธุ์ โอเค เริ่ม ข้อ 11 กระดูกและเล็บเสือ ข้อ 12 การปราบปรามตลาดมืดค้าเสือ 13 การเพิ่มพื้นที่ป่า 14 ที่ประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือ 15 เนื้อและอวัยวะเพศเสือ 16 ประเทศไทย 17 ประเทศรัสเซีย 18 มาตรการเพิ่มจำนวนเสือ 19 เสือใกล้สูญพันธุ์ โอเค เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสือ มีที่ประชุม มีประเทศ มีอวัยวะ แล้วก็มีการปราบปราม โอเค เริ่มย่อหน้าแรก ช่วงปลายปีเสือ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2553 มีการประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือ อันนี้ตรงกับข้อ การประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือ คือข้อ 14 รัสเซีย 16 ไทย 17 เพราะฉะนั้น เพื่อการอนุรักษ์เสือ ข้อ 14 International Tiger Conservation Forum ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย เมื่อกี้เลยคือข้อ 17 ด้วยความเป็นห่วงว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ เสือใกล้จะสูญพันธุ์ ข้อ เสือใกล้จะสูญพันธุ์ ข้อ 19 เมื่อกี้เจอประชุมประเทศรัสเซีย โอเค เพราะฉะนั้นเสือใกล้สูญพันธุ์ข้อ 19 2 บรรทัด คำไหนเป็นคำเชื่อมมีไหม ด้วยความเป็นห่วงว่า โอเค รหัส จนรุ่นลูกรุ่นหลาน อาจไม่มีโอกาสเห็นเสือตัวจริง ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่ากล่าวว่า ขณะนี้มีเสือในโลกลดลงมากจนเหลือแค่ 3,200 ตัว เมื่อเทียบกับศตวรรษที่แล้วซึ่งมีอยู่ประมาณ 100,000 ตัวที่ประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือมันซ้ำ ข้อ 14 ดังกล่าวแปลว่ากล่าวมาแล้ว ก็คือกล่าวไว้บนทัดแรก ประกอบด้วย โอเค ประกอบด้วยประเทศรัสเซียคือข้อ 17 จีน อินเดีย บังคลาเทศ ภูฏาน เนปาล และประเทศในภูมิภาคอาเซียนรวม 13 ประเทศ ซึ่งรวมทั้งเอาประเทศไทยไปด้วย ข้อ 16 ประเทศเหล่านี้คือเหล่าไหน ก็ไอ้พวกหลายๆอันเนี้ยแหละ ล้วนเป็นประเทศที่มีเสืออาศัยอยู่ในป่า ผลที่ได้จากการประชุมก็คือมาตรการเพิ่มจำนวนเสือ ผลที่ได้จากการประชุมกับมาตรการเพิ่มจำนวนเสือ ข้อ ที่ประชุม โอเค ที่ประชุมก็น่าจะเป็นข้อ 14 เพราะที่ประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือ มาตรการเพิ่มจำนวนเสือนี่ไง คือข้อ 18 เพราะฉะนั้น มาตรการเพิ่มจำนวนเสือคือข้อ 18 ผลที่ได้จากการประชุมจากแปลว่าผลก็คือ ผลคืออันนี้ข้อ 18 จากเหตุ ผลที่ได้จากเหตุคือผล โอเค เพราะฉะนั้นผลคือข้อ 14 จบ 1 ย่อหน้านี้ เราได้ว่าบรรทัดแรกคือข้อ 14 ที่ประชุมนานาชาติ แล้วก็ที่ประเทศรัสเซียด้วยความเป็นห่วงว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ คือที่ประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือด้วยความเป็นห่วงว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยประกอบด้วยเหตุด้วยผลยับยั้ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ยับยั้งแน่ๆ ด้วยความเป็นห่วงว่า เพราะฉะนั้นเสือไม่ได้องค์ประกอบเป็นองค์ประกอบของที่ประชุม อันนี้โน้ตไว้ก่อน น่าจะเป็น A โอเค ด้วยความเป็นห่วงว่า A ผลลัพธ์อยู่ฝั่งนี้ จบหนึ่งย่อหน้า เราเดาว่าที่10ข้อ19 น่าจะเป็นผลจากที่ประชุม แล้วที่ประชุมก็ประกอบด้วยข้อ 17 กับข้อ 16 ซึ่งผลอีกข้อหนึ่งของที่ประชุมก็คือข้อ 18 มาตรการเพิ่มจำนวนเสือ ต่อไป ในปัจจุบันอวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก จำได้ อวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก อวัยวะเหล่านี้ได้แก่ เพราะฉะนั้นอวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก อวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมากคือข้อ 20 อวัยวะเหล่านี้ได้แก่ โอเค มันมีกระดูกและเล็บ ข้อ 11 กับข้อ 15 เพราะฉะนั้น กระดูกและเล็บข้อ 11 นี่ไง ซึ่งนำไปใช้ปรุงยารักษาโรคหลายอย่าง โอเค หลายอย่างก็มีหลายอันแต่ไม่ได้เอา เช่นข้ออักเสบ กะโหลกและหนังเสือใช้ทำเป็นเครื่องประดับบ้าน กะโหลกและหนังเสือ โอเค ไม่เอา เนื้อและอวัยวะเพศเสือก็คือข้อ 15 ใช้เป็นอาหารและยาบำรุงกำลังโอเค เมื่อกี้เนื้ออวัยวะ ข้อ 15 โอเค ถูกต้อง กระดูกและเล็บเสือ ถูก เพราะฉะนั้นเหลือ 12 13 อ๋อ 16 ไปแล้ว โอเค เหลือ 12 13 ปราบปรามกับเพิ่มพื้นที่ป่า ใช้เป็นยาอาหารและยาบำรุงกำลัง เขี้ยวเสือใช้ทำเครื่องรางของขลัง เป็นต้น เป็นต้นแปลว่าจบแล้ว จึงมีการลักลอบล่าเสือจากป่าเพื่อนำไปขายในตลาดมืด โดยชำแหละแยกขายเป็นชิ้นส่วน หรือแม้แต่ขายทั้งตัวก็มี มีข้อมูลว่าในตลาดมืดแถบเอเชียใต้ เสือตัวหนึ่งขายได้ราคา 100,000 เหรียญสหรัฐอเมริกา การปราบปรามการลักลอบล่าและค้าเสือ รวมทั้งสัตว์ป่าอื่นๆไม่ค่อยได้ผล เพราะกำลังคนและงบประมาณในการดูแลรักษาผืนป่าและการกวดขันจับกุมการลักลอบล่าเสือมีไม่เพียงพอ การบังคับใช้กฎหมายเพื่อจัดการกับตลาดมืดก็ไม่มีความเข้มแข็งจริงจัง โอเค ไม่มีแน่ๆ คณะทำงานที่ทำการศึกษาเรื่องนี้รายงานผลการสำรวจว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เสือถูกฆ่าไปมากกว่า 1,000 ตัวในแถบเอเชีย ส่วนใหญ่คือประเทศอินโดนีเซีย ไทย และเวียดนาม ส่วนตลาดมืดแหล่งใหญ่อยู่บริเวณชายแดนพม่ากับจีนและอินเดีย ชายแดนไทย ข้อ 16 แต่ชายแดนไทย นี่คือชายแดนไทย ไม่ใช่ข้อ 16 เพราะข้อ 16 คือประเทศไทยกับมาเลเซียและชายแดนรัสเซียกับจีน โอเค จบย่อหน้านี้เราได้ว่าอวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก คือข้อ อวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก คือเป็นข้อ 20 โอเค ประกอบลืม น่าจะดีมาที่กระดูกและเล็บ 11 กับ 15 และที่เหลือมั่นใจว่าไม่มีไปต่อ การที่อวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมากก็คือข้อ 20 อีกรอบ เพื่อนำไปบริโภคเป็นอาหารใช้ทำยาทำเครื่องประดับและใช้ประโยชน์ต่างๆดังกล่าวข้างต้นนี้เอง ก็คือดังกล่าวข้างต้นแปลว่ากล่าวมาแล้ว ใช้ทำยาทำอาหารเครื่องประดับ โอเค ที่เป็นต้นเหตุสำคัญ ที่เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ชัดเจนเลย ก็คือการที่อวัยวะเสือ เมนไอเดียมันคือการที่อวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก เพื่อนำเป็นส่วนขยาย โอเค ทำให้อันนี้สัตว์เสือใกล้จะสูญพันธุ์ก็คือข้อ ข้างบนมีแล้ว ข้อ 19 นอกจากนี้แปลว่ายังมีอีก สาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่ง แปลว่าอีกอันหนึ่ง คือการบุกรุกผืนป่า ป่าข้อเมื่อกี้เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าไม่ใช่ อันเป็นที่อยู่อาศัยของมันเพื่อใช้เป็นที่ทำกิน ทำถนนหนทาง ทำเขื่อน กักเก็บน้ำ ตลอดจนทำเหมืองแร่และการทำประโยชน์อื่นๆ โอเค จบย่อนี้เราได้ว่า 20A ไปที่ 19 กับ A ไปที่ การบุกรุก แต่บุกรุกไม่มี จากการศึกษาถึงสาเหตุของปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือ สาเหตุของปัญหา มาตรการเพิ่มจำนวนเสือ มาตรการเพิ่มจำนวนเสือคือข้อ 18 จากการศึกษาถึงสาเหตุของ ปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือ ซึ่งเป็นผลจาก ผลอะไร เป็นผลจากการประชุมดังกล่าว ตอกย้ำคือย่อหน้า นี้ข้อ 14 ดังกล่าว แปลว่ากล่าวมาแล้ว ใช่ กล่าวที่ย่อหน้าแรก จากการศึกษาถึงสาเหตุของปัญหา มาตรการเพิ่มจำนวนเสือ สาเหตุ ก็คืออวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก ข้างต้นประกอบด้วยข้อปฏิบัติหลายประการได้แก่ โอเค หลายประการแปลว่ามีหลายเส้น การเพิ่มพื้นที่ป่าเมื่อกี้เลย ข้อ 13 การปราบปรามข้อ 12 13 การปราบปรามนี่ในตลาดในประเทศที่มีเสืออาศัยอยู่ การปราบปรามตลาดมืดค้าเสือคือข้อ 12 อย่างจริงจัง การบังคับใช้กฎหมายห้ามล่าสัตว์ ป่าที่เป็นสัตว์สงวนอย่างเข้มข้น การจัดตั้งองค์กรนานาชาติเพื่อติดตามดูแลการกระทำผิดกฎหมายและประสานงานให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพเป็นต้นแปลว่าจบแล้ว และเพื่อให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ธนาคารโลกและกองทุน World Wide Fund จึงให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนเงินในระยะแรกนี้รวม 180 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา จบย่อหน้านี้เราได้ว่า จากการศึกษาถึงสาเหตุของปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือ ซึ่งเป็นผลจากการประชุมดังกล่าว เดี๋ยวนะ การศึกษาถึงสาเหตุ ของปัญหา มาตรการเพิ่มจำนวนเสือ เพราะฉะนั้นสาเหตุก็คือเสือใกล้จะสูญพันธุ์ โอเค สาเหตุ สาเหตุใกล้จะสูญพันธุ์ เพราะฉะนั้นสาเหตุของปัญหาเพิ่ม มันมาย้ำตรงนี้อีกรอบว่า สาเหตุของปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือ เพราะฉะนั้น มาตรการเพิ่มจำนวนเสือเนี่ยก็เป็นผล แต่สาเหตุ ของ ผลตัวเนี้ย ที่ได้มาจากการประชุม เพราะฉะนั้น ด้วยความเป็นห่วงว่า เสือใกล้จะสูญพันธุ์ อันนี้ก็น่าจะเป็น A เพราะว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ ไม่ห้ามคิดเอง ด้วยความเป็นห่วงว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ด้วยเหตุ ด้วยผล โอเค เดี๋ยวค่อยคิดตอน mapping จากการศึกษาถึงสาเหตุ ของปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือเนี่ยไอเนี่ยเป็นเหตุ ไอเนี่ยเป็นผล เพราะฉะนั้น ซึ่งเป็นผลจาก ซึ่งมาตรการเพิ่มจำนวนเสือเนี่ยเป็นผลจากการประชุมดังกล่าว เพราะฉะนั้น ประกอบด้วยหลายประการจบย่อหน้านี้ เมื่อเห็นความเอาจริงเอาจังของผู้นำ 13 ประเทศที่เข้าร่วมประชุมตลอดจนการสนับสนุนด้านการเงินขององค์กรระดับโลกจึงเป็นที่น่ามั่นใจได้ว่ามาตรการเพิ่มจำนวนเสือ คือข้อ 13 จะช่วยยับยั้งชัดเจนปัญหาที่กลัวกันว่า เสือใกล้จะสูญพันธุ์จะช่วยยับยั้งปัญหา โอเคมาตรการนี้ จะช่วยยับยั้งปัญหาที่กลัวกันว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์เสือใกล้จะสูญพันธุ์เป็นข้อ 19 ได้อย่างมีประสิทธิผล จะช่วยยับยั้งปัญหาที่กลัวกันว่า เสือใกล้จะสูญพันธุ์งั้นแสดงว่าตรงนี้ เรียกปัญหาว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ ปัญหาเป็นสาเหตุหรือเป็นผล สาเหตุ ของปัญหา จากการศึกษาถึงสาเหตุของปัญหาโอเค จากการศึกษาถึงสาเหตุของปัญหาอันนี้สาเหตุของปัญหา เพราะฉะนั้น สาเหตุคือเสือใกล้จะสูญพันธุ์ ก็เลยมีการทำให้จัดที่ประชุมด้วยความเป็นห่วงว่า โอเค เพราะฉะนั้นถ้าคิดไม่ออก เสือ19มันต้องเกิดก่อน แล้วก็ที่ประชุม ก็คือเกิดตามมาโอเค อีก5ปี และอาจเป็นไปตามความคาดหวังของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่ไปร่วมประชุมว่าอีก5ปีจำนวนเสือในประเทศจะเพิ่มขึ้นเท่าตัว โอเค mapping เสร็จแล้ว mapping ไปที่อันแรก ช่วงปลายปีเสือระหว่างวันที่นี้มีการประชุมนานาชาติคือข้อ 14 เพื่อการอนุรักษ์เสือที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซีย เราเห็นตรงนี้แล้ววิเคราะห์มาที่รัสเซีย ด้วยความเป็นห่วงว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์โอเค ข้อ 14 ที่ประชุมนานาชาติ ข้อ 17 ประเทศรัสเซีย 14 แล้วก็มีข้อ 17 ก็คือประเทศรัสเซียอ๋อแต่เราจำได้ว่าประเทศรัสเซียมันอาจจะต่อ เพราะฉะนั้นประเทศรัสเซีย แล้วก็มีข้อ 10 ด้วยความเป็นห่วงว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ก็คือข้อ 19 โอเค ไม่รู้ว่ามันโยงอันไหน เสือใกล้จะสูญพันธุ์โอเค เพราะฉะนั้น จนรุ่นลูกรุ่นหลานไม่มีโอกาสเห็นเสือตัวจริง ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่ากล่าวว่า โอเค ไม่มีซ้ำ ขณะนี้มีเสือในโลกลดลงมากจนเหลือแค่ 3,200 ตัว เมื่อเทียบกับศตวรรษที่แล้วซึ่งมีอยู่ประมาณ 100,000 ตัว ที่ประชุมซ้ำอีกแล้ว เขียนไปแล้ว ดังกล่าวประกอบด้วยรัสเซีย 17 แล้วก็รวมทั้งประเทศไทย โอเค ล้วนเป็นผลที่ได้จากมาตรการข้อ 14 ก็คือข้อ 18 เพราะฉะนั้น 17 16 ก็คือ เอ้ย ดี ก็คือประเทศไทย ผลที่ได้จากการประชุมก็คือมาตรการเพิ่มจำนวนเสือโอเค เพราะฉะนั้นเสือใกล้จะสูญพันธุ์ เราเห็น2ครั้งก็คือด้วยความเป็นห่วงว่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องเกิดก่อน อันเนี้ยต้องเกิดตามมา ดังนั้นด้วยความเป็นห่วงว่า เพราะว่าเป็นห่วงสาเหตุ ไอ้นี่คือปัญหา ไอ้นี่คือสาเหตุ โอเค ดังนั้น เสือใกล้จะสูญพันธุ์ทำให้เกิดที่ประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือ ถูก เพราะว่าย่อหน้าที่2ตรงนี้ก็บอกว่าสาเหตุของมาตรการ แปลว่าซึ่งเป็นผลจากการประชุมดังกล่าว เพราะว่าข้อ 18 เป็นผล ต่อ โอเค ย่อหน้านี้ ข้อ 20 อวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก อวัยวะเหล่านี้ได้แก่ 11 กระดูกและเล็บเสือ ดี ถูก นำไปใช้เป็นยา ข้อกระดูกกะโหลก หนังเสือใช้เป็นประดับบ้าน แล้วก็ข้อ 15 เนื้อและอวัยวะเพศเสือ เพราะฉะนั้นอวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก ประกอบด้วยข้อ 11 กับข้อ ลืม ข้อ 11 เนื้อและอวัยวะเพศเสือ ข้อ 15 แล้วก็ข้อ 11 กระดูกและเล็บเสือ เพราะฉะนั้น ข้อ 15 โอเค จบบรรทัดนี้ไม่มีแน่นอน จึงมีการลักลอบล่าเสือจากป่าเพื่อนำไปขายในตลาดมืด โดยชำแหละแยกขายเป็นชิ้นส่วนหรือแม้แต่ขายทั้งตัวก็มี มีข้อมูลว่าในตลาดมืดแถบเอเชียใต้ เสือตัวหนึ่งขายได้ราคา 100,000 เหรียญสหรัฐอเมริกา การปราบปรามการลักลอบล่าและค้าเสือรวมทั้งสัตว์ป่าอื่นๆไม่ค่อยได้ผล เพราะกำลังคนและงบประมาณในการดูแลรักษาผืนป่าและการกวดขันจับกุมการลักลอบล่าเสือมีไม่เพียงพอ การบังคับใช้กฎหมายเพื่อจัดการกับตลาดมืดก็ไม่มีความเข้มแข็งจริงจัง คณะทำงานที่ทำการศึกษาเรื่องนี้รายงานผลการสำรวจว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเสือถูกฆ่าไปมากกว่า 1,000 ตัวในแถบเอเชีย ส่วนใหญ่คือประเทศอินโดนีเซีย ไทยและเวียดนาม ส่วนตลาดมืดแหล่งใหญ่อยู่บริเวณชายแดนพม่ากับจีนและอินเดีย ชายแดนไทยกับมาเลเซีย และชายแดนรัสเซียกับจีน โอเค เขียนหมดแน่นอน การที่อวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมาก เขียนแล้ว เพื่อนำไปบริโภคเป็นอาหารและใช้ทำยา ทำเครื่องประดับและใช้ประโยชน์ต่างๆดังกล่าวข้างต้นนี้เอง ที่เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เสือใกล้จะสูญพันธุ์ ข้อ 20 เป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาคือผล 19 เป็นผล โอเค 20 เป็นเหตุทำให้นี่ นอกจากนี้สาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งคือบุกรุกผืนป่าอันเป็นที่อยู่อาศัยของมันเพื่อใช้เป็นที่ทำกินไม่มีทำถนนหนทางทำเขื่อนกักเก็บน้ำตลอดจนทำเหมืองแร่และการทำประโยชน์อย่างอื่นโอเค ชัวร์ จากการศึกษาถึงสาเหตุของปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือ เพราะฉะนั้น สาเหตุของปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือเมื่อกี้เลย ปัญหามาตรการเพิ่มจำนวนเสือปัญหาที่ทำให้เกิดมาตรการเพิ่มจำนวนเสือก็คือไอเนี่ย19แต่สาเหตุก็คือ20เพราะอวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมากแล้ว ปัญหา มาตรการเพิ่มจำนวนเสือ ซึ่งเป็นผลจากการประชุมดังกล่าวมันตอกย้ำอีก ก็ตอกย้ำว่าข้อย่อหน้าแรกถูก ประกอบด้วยหลายประการโอเคมาตรการเพิ่มจำนวนเสือ18เพิ่มพื้นที่ป่า13การปราบปรามตลาดมืดค้าเสือ12เพราะฉะนั้น18มาตรการ ประกอบด้วย11คือการเพิ่ม พื้นที่ป่า แล้วก็ การปราบปรามตลาดมืดค้าเสือ10ลืม การปราบปรามตลาดมืดค้าเสือ12โอเค อย่างจริงจังการบังคับใช้กฎหมายห้ามล่าสัตว์ป่าที่เป็นสัตว์สงวนอย่างเข้มข้นการจัดตั้งองค์กรนานาชาติเพื่อติดตามดูแลการกระทำผิดกฎหมายและประสานงานให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพเป็นต้น และเพื่อให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมธนาคารโลกและกองทุน World Wide Fund จึงให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนเงินในระยะแรกนี้ครบชัวร์เมื่อเห็นความเอาจริงเอาจังของผู้นำ13ประเทศที่เข้าร่วมประชุมตลอดจนการสนับสนุนด้านการเงินขององค์กรระดับโลกจึงเป็นที่น่ามั่นใจได้ว่ามาตรการเพิ่มจำนวนเสือข้อ13จะช่วยยับยั้งปัญหาที่กลัวกันว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์นี่ตอกย้ำว่า เสือใกล้จะสูญพันธุ์เป็นปัญหา ที่กลัวกันว่าก็คือเสือใกล้จะสูญพันธุ์เป็นปัญหา ก็คือข้อ19งั้นตรงนี้ยิ่งถูกเลย ใช่ เพราะฉะนั้น13จะยับยั้ง19 ดีมาก 13 มาตรการเพิ่มจำนวนเสือ แล้วทำไมเรามี 18 ซ้ำ ไปเขียน โอเค เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เขียน 2 ที่ ดังนั้นมาตรการเพิ่มจำนวนเสือ เราก็จะได้ฝึก มาตรการเพิ่มจำนวนเสือจะไปยับยั้งเสือใกล้จะสูญพันธุ์ โอเค F โอเค เพราะฉะนั้นไม่ลบ เพราะถ้าลบเดี๋ยวเสียเวลา ดังนั้นข้อ 11 12 อ่ะ ทำไมมี 11 2 ที่ เนื้อและอวัยวะเพศเสือ ข้อ 15 11 กระดูกและเล็บเสือ การเพิ่มพื้นที่ป่าคือข้อ 13 การเพิ่มพื้นที่ป่าคือข้อ 13 โอเค เพราะฉะนั้นเตรียมฝนสรุปก่อนว่ามันเริ่มต้นที่ข้อ 20 อวัยวะเสือปัญหาสาเหตุของปัญหาที่กลัวกันว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์ เพราะฉะนั้นเสือใกล้จะสูญพันธุ์เป็นปัญหา สาเหตุก็คืออวัยวะเสือเป็นที่ต้องการมากทั้งเนื้อและกระดูกทำให้เสือเกิดปัญหาเสือใกล้จะสูญพันธุ์ แล้วเสือใกล้จะสูญพันธุ์ก็เลยส่งผลให้จัดที่ประชุมนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์เสือประกอบไปด้วยรัสเซียกับไทยและอื่นๆทำให้เกิดมาตรการการเพิ่มจำนวนเสือ ซึ่งมาตรการการเพิ่มจำนวนเสือประกอบไปด้วยข้อ 13 การเพิ่มพื้นที่ป่า ข้อ 12 การปราบปรามตลาดมืดค้าเสือ และคาดหวังว่าจะช่วยยับยั้งปัญหาที่กลัวกันว่าเสือใกล้จะสูญพันธุ์คือข้อ 19 โอเค 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครบ เรามาฝนเลย ข้อ 11 ไม่มี 99H ข้อ 12 ก็ไม่มี 99H ข้อ 13 99H ข้อ 14 เดี๋ยวค่อยมา โอเค 99H 99H ต่อไปข้อ 14 ข้อ 14 คือมี 16D 17D 18A โอเค 16D 17D 18A ข้อ 15 ไม่มี 99H ข้อ 16 ไม่มี 99H 17 ไม่มี 99H เพราะฉะนั้น 18 เดี๋ยวค่อยมา 15 99H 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 18 ก็คือ D dog มาที่ 12 D 13 D 18 นี่ เส้นนี้ด้วยคือ 19 F 18 12 D 13 D 19 F 19 ไปที่ 14A 20 มี 20 มี 3 เส้น 11 D 15 D 19A เพราะฉะนั้น 19 ก่อนตอบ 14A 20 ลืม 20 คือ 11D 15D 19A 11D 15D 19A โอเค เพราะฉะนั้นได้ 16 คำตอบ โอเค อยากให้ปรับปรุงตรงไหนเพิ่ม คอมเมนต์ได้ในคลิปวิดีโอเลยนะคะ สำหรับเชื่อมโยงมีนาคม 54 เรื่องใกล้ปีเสือ เสือใกล้จะสูญพันธุ์เสร็จแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย